และอีกหนึ่งเคสนะคะที่เกิดขึ้นจากผลกระทบหรือว่าผลข้างเคียงหลังจากที่ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า มา โดยครอบครัวนี้ที่นนทบุรีนะคะคุณแม่ไปฉีดวัคซีนเป็นวัคซีนไฟเซอร์ค่ะ หลังฉีดแล้วมีอาการผิดปกตินะคะ กล้ามเนื้ออ่อนแรง เป็นอัมพฤกษ์ไปครึ่งซีก ปากเบี้ยวพูดไม่ได้ คนเป็นลูกก็พยายามที่จะร้องไปยังหลายหน่วยงานนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่มีหน่วยงานใดที่จะเข้ามาดูแลเยียวยาให้การช่วยเหลือค่ะ จากกรณีที่นายสมโภชปั้นประสงค์อายุ สามสิบสี่ ปีได้ร้องเรียนกับสื่อมวลชน ว่าแม่ก็คือนางสาวสมพรทองเกิดหลวงอายุ ห้าสิบหก ปี ได้ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ยี่ห้อไฟเซอร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม แล้วเกิดผลข้างเคียง มีอาการผิดปกติ กล้ามเนื้ออ่อนแรงซีกขวา มีอาการชาเป็นอัมพฤกษ์ไปครึ่งซีก และปากเบี้ยวจนไม่สามารถพูดได้ ล่าสุดนายสมโภชหลังจากที่ได้พาแม่ไปโรงพยาบาลตามแพทย์นัดโดยได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลว่าให้เขียนคำร้องเกี่ยวกับสิทธิ์ของผู้ป่วยไว้แล้วให้ติดตามผลในภายหลัง ส่วนอาการตอนนี้ยังไม่ดีขึ้น มีอาการเส้นเลือดตีบ ร่างกายซีกขวายังคงไม่สามารถใช้งานได้ และก็ไม่สามารถพูดคุยได้ตามปกติ โดยที่หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาตรวจสอบ แม้กระทั่งจะมีการร้องเรียนไปกับสื่อมวลชน แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาตรวจสอบดูแลทั้งที่มีการแจ้งไปแล้วในหลายช่องทางแต่กลับถูกทิ้ง ให้ครอบครัวต้องรับกรรมจากการฉีดวัคซีนในครั้งนี้